นำกราฟหลาย ๆ แท่งมาต่อๆกัน ดูในส่วนของ time frame ที่ละเอียดมากขึ้น เราก็จะเห็นแล้วว่า อารมณ์ของตลาดตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ก็รูปแบบแรกนะครับ จะเรียกว่ารูปแบบของสามเหลี่ยมชายธง หรือว่า symmetrical triangle ก็ถ้าบางท่านไปเรียนเพิ่มเติมใน YouTube หรือไปอ่านหนังสือนะครับ ก็อาจจะจำชื่อเป็นสามเหลี่ยมชายธงเอาไว้ก็ได้ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับ ลักษณะของสามเหลี่ยมรูปลิ่มหรือสามเหลี่ยมชายธงเป็นยังไงนะครับ จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าในส่วนของระดับต่ำสุดเนี่ยมีการยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาไล่ลงมาเรื่อยๆ ไม่มีการทำ new low ใหม่ เขาเรียกว่า higher low นะครับ คือยกระดับต่ำสุดขึ้น แต่ว่าพอดูในส่วนของกรอบราคาด้านบนแล้ว ในส่วนของ lower high หรือว่าในส่วนของการทำระดับสูงสุดใหม่ ก็ไม่ได้มีการทำ new high เหมือนกันนะครับ ลักษณะดังกล่าวเนี่ยราคาจะมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ พูดกันง่าย ๆ เลยว่าแรงซื้อกับแรงขายสู้กันอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการดูเราสังเกตจากความชันหรือ slope ของเส้นที่เรามีการวัดเอาไว้นะครับ ก็ถ้าความชัน เสมอกันตรงนี้เราเรียกว่ารูปแบบของสามเหลี่ยมรูปลิ่ม หรือ symmetrical triangle นะครับ ก็คือ ความชันด้านล่าง องศาด้านล่างกับองศาด้านบนเนี่ยถือว่าไล่เลี่ยกัน มันแสดงถึงมุมมองหรือแนวโน้มของแรงซื้อกับแรงขายในตลาดเท่าเทียมกันนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ดูค่อนข้างยาก แล้วก็วิธีหรือกลยุทธ์ในการลงทุน ก็คือการเล่นสั้นอยู่ในกรอบ ก็คือการเสี่ยงซื้อที่กรอบราคาด้านล่าง ถ้าราคาไม่มี new low ถ้าราคามี new low เมื่อไหร่ตัดขาดทุนทันที แล้วพอราคามีการดีดขึ้นไปชนกรอบด้านบน ให้ทำการขายทำกำไร หรือเปิด short position ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าราคามี new high ให้ปิดตัดขาดทุนในส่วนของฝั่ง short position ทันที เพราะว่าถ้าราคามีการเบรกในส่วนของกรอบที่มันเป็นลักษณะของกรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่มของเราขึ้นไปได้เนี่ยทิศทางหรือแนวโน้มของราคา มันอาจจะเปลี่ยนจากมุมมองในอดีต ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ตาม มันจะเริ่มเปลี่ยนเทรนไปเห็นเทรนที่ชัดเจน เปลี่ยนจากภาวะตลาด sideway นะครับ ครับรูปแบบที่2นะครับจะเป็นในส่วนของรูปแบบสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นนะครับ ก็ จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในส่วนของแนวโน้มหรือเส้นแนวโน้มเนี่ยด้านล่างเนี่ยมีการไม่ได้ทำ new low ใหม่นะครับแต่ว่ากรอบด้านบนถามว่าทำ new high ไหมก็ไม่ได้ทำ new high แต่ว่าไม่ได้มีแรงขายกดเหมือนรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าวัดในส่วนขององศาเนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยเส้นแนวรับจะมีองศาเฉียงขึ้นประมาณ 45 องศานะครับแต่ว่าเส้นแนวต้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของเส้นขนานหรือเส้นที่เป็นแนวนอนทีเดียวนะครับ วิธีการง่ายๆแนะนำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของนักลงทุนที่จะ ทำการหาในส่วนของเส้นแนวรับแล้วก็เส้นแนวต้านนะครับวิธีการหาก็คือการเลือกการเชื่อมจุดต่ำสุดของแต่ละจุดเนี่ยให้ผ่านไม่จำเป็นต้องพอดีเป๊ะนะครับให้ผ่านในส่วนของจุดต่ำสุดแต่ละจุดให้ได้มากที่สุดนะครับเราก็จะได้เส้นในส่วนของเส้นแนวรับหรือว่าเส้นที่พยุงในส่วนของราคาเอาไว้นะครับเส้นแนวรับบอกอะไรกับเรานะครับพูดง่ายๆว่านักลงทุนในตลาดเนี่ยพอเขาเกิดการสร้างแนวรับขึ้นมานะครับ เมื่อราคามีการย่อตัวลงมาชนในส่วนของบริเวณโซนดังกล่าวเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มมีแรงซื้อส่งผลให้ราคามีการดีดกลับ ขึ้นไปทุกครั้งนะครับแต่ว่าพอราคามีการดีดกลับขึ้นไปให้ไปดูว่าในส่วนของแนวต้านเราก็เชื่อมในส่วนของจุดสูงสุดแต่ละจุดนะครับลากขึ้นมาเป็นเส้นเส้นหนึ่งเป็นเส้นเฉลี่ยก็ได้ให้ผ่านจุดสูงสุดให้ได้มากที่สุดนะครับ พอราคาขึ้นไปในส่วนของโซนแนวต้านแสดงว่าโซนตรงนี้มันต้องมีอะไรแล้วล่ะหรือว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดมองว่าระดับราคาดังกล่าว มันค่อนข้างแพง การที่ถือของเอาไว้หรือการถือของต่อไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสี่ยงเขาเลยตัดสินใจขายของออกมาก่อน ดังนั้นราคามันก็จะเกิดการย่อตัวลงมาพักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากมันอาจจะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกหนุนพยุงราคาทองคำเอาไว้หรือว่ามีกองทุนเข้ามาไล่ซื้อในส่วนของการย่อตัวลงมาเนี่ยจะเห็นว่า มีการทำ higher low ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีการยกฐานราคาขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนราคาเนี่ยแคบแล้วก็ติดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ย มันเพิ่มขึ้นทุกทีทุกครั้งเลยที่ราคามีการย่อตัวลงมานะครับก็ มันจะให้ในส่วนของมุมมองที่เป็นบวกค่อนข้างมากกว่าเชิงลบเพราะว่าพอระดับราคามีการดีดตัวขึ้นไปเสมอในส่วนของจุดเดิมที่เขามีแรงขายอยู่แต่เวลาย่อตัวลงมาเนี่ยย่อตัวลงมาได้ไม่เท่าครั้งก่อนที่ย่อตัวลงมานะครับพอย่อตัวลงมา step หนึ่งก็มีแรงซื้อยกฐานขึ้นไปพอย่อตัวลงมาอีก step หนึ่งก็ยังคงมีแรงซื้อยกฐานขึ้นไปอีกนะครับมันแสดงถึงอารมณ์ตลาดที่มีแรงซื้อเข้ามาเสมอๆทุกครั้งที่ราคาย่อตัวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ราคาจะมีการผ่านในส่วนของเส้นแนวต้านขึ้นไปได้ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นนะครับมีโอกาสผ่านแนวต้านค่อนข้างสูงโอกาสที่จะเปิดสถานะ long หรือเปิดสถานะซื้อเอาไว้ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำกว่าเปิดสถานะ short นะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับในส่วนของรูปแบบตัวนี้ตัดมาจากรูปแบบของกราฟราคาทองคำนะครับ จะเห็นเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มหรือทิศทางตลาด เป็นขาขึ้นจากกราฟที่เราดูนะครับเป็น uptrend เพราะว่ากราฟมีการทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่พอราคามีการขยับขึ้น ยังชนในส่วนของแนวต้าน ที่เป็นเส้นสีแดงอยู่นะครับมีการ ขึ้นแล้วก็ชนแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็ขึ้นไปชนหลายรอบนะครับถ้าดูจากกราฟแท่งเทียนเนี่ยถ้านับเป็นรายวันก็เกือบ10แท่งทีเดียวนะครับลักษณะตลาดเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยราคามันติดแนวต้านและมันจะผ่านไม่ผ่านมันเริ่มเปลี่ยนจากทิศทางขาขึ้นปรับฐานไปเป็นในส่วนของทิศทาง sideway ออกด้านข้างคือแกว่งตัวออกด้านข้างแรงซื้อกับแรงขายสู้กันอยู่แต่พอเรามาดูกันจริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าด้านล่างหรือการซื้อแรงซื้อของเขามากกว่าแรงขายมันเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเฉียงขึ้น ก็จะเห็นว่าโอกาสที่ราคาจะผ่านขึ้นไปเนี่ยมีค่อนข้างสูง สำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับสามารถใช้กลยุทธ์ในการลงทุนเป็นลักษณะของการเล่นสั้นในกรอบได้แต่ว่ายังแนะนำให้เปิดสถานะ long มากกว่า short นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็นระยะยาวจริงๆเนี่ยเขาอาจจะรอดูในส่วนของสัญญาณที่ชัดเจนก็คือการ breakout ของราคาหรือการ breakout ของแนวต้านอีกครั้งหนึ่งถ้าราคามีการ breakout ในส่วนของเส้นแนวต้านขึ้นไปเมื่อไหร่เขาก็จะมีการเปิดสถานะหรือว่าซื้อตามน้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นเพิ่มเติมในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ ครับพอในส่วนของราคาเนี่ยมีการ breakout ขึ้นไปนะครับก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงในส่วนของแท่งเทียนแท่งต่อไปที่มัน confirm ในส่วนของสัญญาณซื้อนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าพอตลาดพักฐานเป็นลักษณะของพูดง่ายๆเหมือนกับเราขับรถขึ้นเขานะครับพอขับรถขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เครื่องยนต์มันก็เริ่มอ่อนล้าเหมือนกับมุมมองนักลงทุนในตลาดนะครับพอไล่ซื้อเข้าไปเรื่อยๆไล่ซื้อราคาขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มมารู้สึกตัวอีกทีอ๋อราคาค่อนข้างแพงแล้วจะเข้าไปซื้อต่อก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอ่ะ ชะลอแรงซื้อสักครู่รอดูอารมณ์ตลาดสักระยะนะครับก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าพอ อารมณ์ตลาดเนี่ยพอย่อลงมาเท่าไหร่มันก็มีแรงซื้อมีแรงซื้อ พอดีดขึ้นไปถึงแม้ว่าจะมีแรงขายแต่ว่าแรงซื้อไม่ได้มากนักนะครับพอมีปัจจัยบวกหรือปัจจัยพื้นฐานที่เป็นบวกเข้ามากระทบจริงๆหรือว่าราคาเนี่ยผ่าน breakout หรือผ่านในส่วนของเส้นแนวต้านขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยจะเห็นว่าแรงซื้อที่ ส่วนหนึ่งนักลงทุนที่ไม่มั่นใจนะครับ ก็จะเข้ามาไล่ซื้อแล้วก็นักลงทุนที่ขายเอาไว้ บริเวณกรอบด้านบนก็จะมีแรง cut loss นะครับมันเป็นสัญญาณที่ส่งผลให้ราคามีการ breakout หรือขยับขึ้นได้นะครับ ก็ถ้า ลองดูราคาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองดูกราฟ ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวในปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูกราฟแล้วลองตีกราฟไปเรื่อยๆลองวาดกราฟไปเรื่อยๆแล้วก็ตามข่าวไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของตลาดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นคล้ายๆกันแล้วก็ นักลงทุนในตลาดเนี่ยถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดทองคำจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าท่านไม่ใช่นักลงทุนที่แข่งกับนักลงทุนภายในประเทศเท่านั้นนะครับท่านเป็นนักลงทุนที่แข่งกับนักลงทุนทั่วโลกเพราะว่าตัวทองคำเนี่ยเราอ้างอิงมาจากราคาทองคำตลาดโลกนะครับ ก็แรงซื้อแรงขายเนี่ยมันมาจากกองทุนในต่างประเทศกองทุนในตลาดโลกดังนั้นแล้วเนี่ยข่าวปัจจัยในต่างประเทศแล้วก็สัญญาณทางด้านเทคนิคเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่นักลงทุนหรือว่ากองทุนหรือ hedge fund ใหญ่ๆเขาใช้เป็นสัญญาณในการลงทุนกันก็ถ้าท่านอ่านใจหรือเดาใจกองทุนใหญ่ๆได้ถูกนะครับว่า เขามองขึ้นหรือมองลงเขามีสัญญาณซื้อหรือสัญญาณขายหรือแนวโน้มเนี่ยไม่มั่นใจมัน sideway เนี่ยมัน sideway จริงๆแกว่งไปแกว่งมามันจะแกว่งขึ้นมันจะขึ้นต่อหรือว่ามันจะลงกันแน่นะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการดูอีก step หนึ่งนะครับว่าถ้าตลาดมันพักฐานหรือมัน sideway อยู่มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในตัวอย่างตัวต่อไปครับเป็นสามเหลี่ยมเฉียงลงหรือว่า descending triangle นะครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าตรงข้ามกับเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นเลยว่าราคามีการย่อตัวลงมา ด้านล่างนะครับเป็นแท่งสีแดงติดต่อกันเลยประมาณ4แท่งแล้วก็พอย่อตัวลงมาเนี่ยพอถึงระดับราคาราคาหนึ่งหลายคนบอกว่าราคามันถูกแล้วตรงนี้เป็นที่ราคาทองคำหน้าเหมืองแล้ว ราคามันน่าจะดีดขึ้นแต่ถามว่าพอดีดขึ้นไป กองทุน SPDR ยังขาย ยังมีการระบายทองคำออกมาสถาบันการเงินต่างๆต่าง forecast ลดราคาทองคำภายในอนาคตลง มันก็เกิดแรงขายทางด้านเทคนิคหรือแรงขายทำกำไรกดราคาย่อตัวลงมาอีก ถ้าดูในส่วนของกรอบราคาด้านล่างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำนิวโลแต่การขยับขึ้นไปจุดสูงสุดของราคามีการต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคามันจะมีการเบรก ในส่วนของราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดในส่วนของเส้นแนวรับก็มีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถามว่าถ้าราคามีการหลุดในส่วนของกรอบราคาด้านล่างลงมาเราจะตัดขาดทุนไหมหรือว่าเราจะถือเอาไว้ก่อนแล้วถ้าตัดขาดทุนไปเราจะไปซื้อใหม่ที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับในส่วนของสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงเนี่ยมันวัดได้นะครับ อยากให้ดูนะครับเหมือนรูปเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมครับว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเฉียงลงพอราคามีการย่อตัวลงมาเกิดแรงซื้อขึ้นไปติดในส่วนของโซนแนวต้านที่เป็นแนวต้านที่มีการต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนของแนวรับเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการหลุดโซนแนวรับหรือกรอบราคาด้านล่างราคามีการสู้กันอยู่ในกรอบนะครับ แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆในโซนสามเหลี่ยมดังกล่าวและสุดท้ายเนื่องจากมันเป็นสามเหลี่ยมเฉียงลงการบีบอัดของแรงซื้อแล้วก็แรงขายเนี่ยมันแคบมากๆนะครับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเขาทำกำไรในระยะสั้นมากๆไม่ได้แล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องเลือกข้างนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลง แต่เนื่องจากข้อมูลในอดีตเนี่ยมันบอกเราว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเฉียงลง โอกาสที่จะลงมันก็มากกว่าขึ้นนะครับ พอมันหลุดราคา มันหลุดในส่วนของกรอบราคาลงมานะครับ จะเห็นได้ว่าความกว้างนะครับของช่วงสามเหลี่ยมที่กว้างที่สุดณช่วงปัจจุบันนะครับ มันก็จะเท่ากับช่วงที่กว้างที่สุดในส่วนของช่วงที่เป็นขาลงที่จะกลายมาเป็นแนวรับถัดไปนะครับ แล้วก็พอราคามันย่อลงมาจริงๆเนี่ยโซนดังกล่าวตรงนี้จะกลายเป็นโซนแนวรับ ส่งผลให้ราคามีการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าราคามีการดีดตัวขึ้นหรือ rebound ขึ้น ยังไม่สามารถผ่านในส่วนของแนวรับที่เขาหลุดในส่วนของแนว ที่เขาหลุดลงมาก่อนหน้านี้ได้นะครับ ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของ sideway down ก็คือการแกว่งตัวลงต่อนะครับ ถ้าตีเป็นในส่วนของ channel กรอบกลยุทธ์ด้านบนกับด้านล่างก็จะเห็นว่า กรอบเนี่ยมันเป็นลักษณะของกรอบที่เป็นลักษณะของการทะแยงลงนะครับ ก็ จะเห็นในส่วนของมุมมองแล้วก็แนวโน้มที่เป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นการวัดเดี๋ยวมีตัวอย่างในตัวอย่างตัวต่อไปให้ดูให้เข้าใจนะครับ จากในส่วนของราคาที่เป็นของจริงนะครับ กราฟตรงนี้เป็นกราฟตัวราคาทองคำแต่ว่าในส่วนของกราฟที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นนะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ย มีการสู้กันอยู่แกว่งตัวออกด้านข้างอยู่ในกรอบ แต่ว่าไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็แนวรับมีการยกขึ้นไปนะครับ ผมก็จึงทำการวัดในส่วนของกรอบการแกว่งตัวของราคานะครับ กรอบด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1,300 กรอบด้านบนที่ระดับ 1,330 ความห่างระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างเนี่ยประมาณ 30 เหรียญนะครับ ตรงนี้ประเมินและว่า คาดการณ์ว่าราคามันมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ step แรกเลย ถ้าราคามีการย่อตัวลงมานะครับ จุดนี้เป็นจุดเสี่ยงซื้อจุดแรกนะครับ อาจจะได้ซื้อที่ระดับ 1,315 หรือ 1,320 เป็นโซนตรงนี้นะครับ เป็นจุดแรก ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไป ไม่ผ่าน รับความเสี่ยงได้น้อยก็ขายก่อน แต่ว่าถ้ามันเกิดผ่านขึ้นมาหรือรับความเสี่ยงได้มากๆนะครับ เรารู้แล้วว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเฉียงขึ้น โอกาสที่จะทะลุ 1,330 เนี่ยมี